อยากได้สองตัวสามตัวให้มาเมื่อนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
มารวม
ให้มาร่วมทำบุญนำกัน
เอาบอก
มารับตัวเลขไปก่อนเลย
ห่วย
คนทีวีมา 200
ฮะ 200
<laughs>
รับตัวเลขไปก่อนเนาะ
เอาตัวเลขตัว
รับตัวเลขไป
เออ
มาไหนกัน
ก่อน
เอา
น้องแต้ว
รับเลย
น้องแต้ว
นี่ก็ทั้งหมด
ครับไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแต้วคร
อ่ะ
ค่ะ
ับ
ถามข้าวกัน
หลังจากรัฐบาลประกาศผลรางวัลครับ
จ้ะ <laughs>
เป็นจังไดคือคักคือแน่แท้คือเป็นจังไดพี่น้องสะเทือนทั้งวงการเลย
ก็ยังว่ากับเมื่อวานที่เลขออกปึ๊บโอ้ยแต้วนั่งไห้กับที่เลยเดะ
ครับคักแน่ครับ
คักแน่จนได้กินลาบงัวล่ะค่ะ
ได้หลับงัว
นี่นะมันจะได้กินลาบงัว
<laughs>
โอ้
โอ้
จำจุจำจุ
เอาคนสุทีวีจะคำบ่นี่
จุจุจุนำกันเด้อ
ซอยจุซอยจุ
ซอยจุนำกันเด้อค่ะนี่ซอยจุจุ
ปาด สมก็ได้กินอันนี้เลยครับท่านผู้ชม
โอ้ยตื่นขึ้นมาแม่นโอ้ยอยากกินจุว่าซั่น
โอ้ แม่มันกินจุ
เอาถามนะน้องแต้ว
จ้ะ
หลังจากรัฐบาลประกาศผลถามความรู้สึกตอนต้นๆนะครับตอนที่ฮู้ว่ารัฐบาลประกาศจวดออกมานะครับตั้งแต่2โตแรกนี่ครับมีความรู้สึกจังไดครับ
สองตัวแรกเห็นบ่ที่ว่าออก89เนาะข้างล่างเนาะ
ครับ ครับ
แต้วก็บ่เป็นหยังดอกจั่งใดก็เพิ่นอาจจะขึ้นข้างบนอาจจะให้เพราะว่าเราได้เว้ากับเพิ่นแล้วได้ลั่นปากกับเพิ่นแล้วแต้วมีความมั่นใจจั่งซั้นนะเพราะว่า
อาจจะให้อ๋อครับ ครับ ครับ
ตอนที่แต้วกลับมาแม่นบ่จาก
ครับ ครับ
ที่ว่าเรามาตั้งแต่อั่นบอกเลขเพิ่นเนาะอยู่อั่นเรือโบราณยามมื้อแลงมาแต้วก็มาฝันดีโลดเดะแต้วก็มาฝันว่ามีผู้เอานั่นเอานี่มาให้ได้กินเนื้อกินหยังแต้วก็เลยคิดว่ามั่นใจว่าเลขเจ้าของเข้า
ครับ อืม ครับ
บัดทีนี้ หนูก็เลยอั่น ว่ายามมื้อเช้ามา ก็เลยว่ามี FC เพิ่นก็โทรมาถามแต้วนี่ก็หลายแต่แต้วก็บ่ได้ปล่อยไปหลายโตเดะแต้วก็บอกว่าให้ซื้อ503เด้อเอ๊ย035แต้วว่าจั่งซี้
ครับ ก็คือว่าคันมีผู้ใดโทรมานี่น้องแต้วสิปล่อยในตัวเลขตัวนี้อย่างเดียวเลยบ่ครับ
แม่นจ้ะแม่นแม่นส่วนมากสิเป็นตัวนี้
บ่แม่นว่าคนโทร100คนแล้วให้ 100โตบ่แม่นบ่ครับ
แม่น บ่จ้ะยืนยันได้เลยแม่นจ้ะ
ครับ ยืนยันได้เลย
ลางคนก็บอกว่า เอ้าน้องแต้วอั่นคือจั่งอั่นเพราะว่าแต้วไปปล่อยอยู่พู้นสิมี596เนาะ
ครับ
บัดทีนี้อั่นคืออั่นเห็นสามตัวว่ามีอั่นสองหางเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
บ่จ้ะแต้วมั่นใจตัวนี้แรงแต้วไปบอกเพิ่นจั่งซี้นะ
อืม อืม
บัดทีนี้ลางคนก็บอกว่างบน้อยเนาะแต้วก็เลยบอกว่าคันงบน้อยเนี่ยก็ซื้อเอาเด้อ0
ครับ
305แล้วก็
ครับ
03แล้วก็05แต้วว่าจั่งซี้สำหรับคนงบน้อยแต้วก็บอกแม่ๆ FC เพิ่นนั่นล่ะที่โทรมายามมื้อเช้า แต่บางคนก็ถูกหลายนั่นล่ะไป
แสดงว่าเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นได้หลายหม้องได้ใบ
ได้หลายได้หลายค่ะได้หลายหม้องอยู่
เอาล่ะถามน้องแต้วนะครับผมหลังจากที่เดินทางกลับมาในการทำพิธีวันที่30คืนสุดท้ายนั้นมื้อนั้นนะครับ
จ้ะ
เพิ่นได้มาเทียมมาหยังมาฝันลักษณะแบบใดจั่งใดบ่ครับ
อันเดี๋ยวนี้เนาะค่ะแต้วก็สิฝากบอก FC เนาะเพราะว่า เพิ่นก็ได้มาเข้าฝันแต้วเนาะเลขออกเพิ่นมามื้อคืนนี่ล่ะ
เว้าเรื่องเมื่อคืนนี้บ่ครับเนี่ย
แม่นเพิ่นมาหาแต้วมื้อคืนแม่น
หลังเลขออกแล้ว
เพิ่นมาหาแต้วมื้อคืนเพราะว่าแต้วก็ได้ลั่นปากกับเพิ่นเนาะว่าแต้วน่ะ คันสิ่งสถิตอยู่นี่คันเพิ่นมีจริงหรือว่าอยากได้กองบุญแต้วว่าจั่งซี้แม่นบ่
ครับ
ก็ ให้แต้วนี่ให้ถูกเลขแต้วสองตัวสามตัวแต้วว่าจั่งซี้แต้วก็สินำกลองยาวแล้วก็นางรำแล้วก็ เป็นโรงทานมาถวายให้
ถวายอยู่หม้องเรือล่ม
อยู่หม้องเรือจ้ะ
บ้านป่าขาว
แม่นจ้ะบ้านปลาเค้า
เอาเว้าตำแหน่งพิกัดในเด้อนะครับสำหรับบ้านป่าขาวตำบลมะเฟืองอำเภอพุทไธสงนะครับพี่น้องหลายคนอาจสิสงสัยเนาะ
จ้ะ
น้องแต้วเฮ็ดพิธีอยู่หม้องใดนะครับพิกัดอยู่ไสนะครับบางเที่ยเพิ่นก็ฮู้บางคนก็บ่ฮู้
จ้ะ
บอกเพิ่นอีกทีนึงนะครับเพื่อพี่น้องในนี่เห็นนะครับ
ก็อยู่หม้องเรือโบราณนั่นล่ะอยู่บ้านปลาเค้า <laughs> แต้วสิไปเฮ็ดอยู่หั้น
ตำบลมะเฟือง ตำบลมะเฟือง
ตำบลมะเฟืองบ่
ครับตำบลมะเฟืองอำเภอพุทไธสงจังหวัด
อำเภอพุทธไทยสงฆ์
จ้ะ
จังหวัด
จังหวัด
บุรีรัมย์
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 จ้ะผู้ใดอยาก FC ท่านใดคันอยากได้ตัวเลขนำแต้วหรือว่าอยากร่วมพิธีเชิญเด้อค่ะเชิญได้แต่ตอนนี้แต้วก็คือว่าล่ะแต้วกำลังรวบรวมปัจจัย เนาะค่ะเพราะว่าก็เอานำพ่อแม่พี่น้องนำ
ครับ
FC ของเรานี่ล่ะผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะค่ะผู้ใดก็ถูกเลขนำแต้วเนาะ
ครับ
แต้วก็ฝากบอกบุญแหน่เด้อเพราะว่า ก็ห่าเป็นอย่างบุญห่าเพิ่นให้อีกต่องวดจั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่าเราได้ลั่นปากกับเพิ่นแล้วเนาะ
ครับ ครับ
ก็การทำบุญนี่ก็คือว่า เราบอกเลขเพิ่นไปแล้วบัดทีนี้เลขก็เข้าแล้วแม่นบ่ล่ะเราได้เงินของเพิ่นแล้วแม่นบ่เราก็
ครับ
อยากชวน FC นี่สายบุญทั้งหลายเนาะค่ะมาร่วมทำบุญออกผู้ละเล็กผู้ละน้อย เนาะค่ะก็มีส่ำนั้นล่ะก็อยากเชิญชวนมาทำบุญนำกัน
ครับ ครับนั่นรายละเอียดค่อยแจ้งทีหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
นะครับสิเฮ็ดมีอันนี้แบบใดจั่งใดนะครับแล้ววันที่16กรกฎาคมนี้ครับ
จ้า
พอมีเกริ่นๆล่ะไปหรือจั่งใดแบบใดพี่น้องเพิ่นนั่งท่า
แต้วก็สิปล่อยพู้นล่ะค่ะมื้อแต้วไปบวงสรวงเพิ่นนั่นล่ะมื้อแต้ว
มื้อ
ประมาณ
ไปทำพิธี
ใดครับเมื่อบวงสรวงครับได้มื้อวันนะครับ
พอรู้มื้อแล้วบ่ครับ
ก็เบิ่งก่อนค่ะมื้อสองมื้อเราไปนี่ล่ะ
อ้าวจั่งซี้เนาะ
ก็เบิ่งปัจจัยนี่ล่ะไปเว้าตรงๆนำ FC
ก็คือจั่งซี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องแต้วสิทำพิธีมื้อใดทางทีมงานทางเพจเราก็สิแจ้งขึ้นหน้าจอให้เนาะ
จ้าจ้า
ครับแจ้งขึ้นหน้าจอให้ว่าน้องแต้วสิทำพิธีมื้อนั้นมื้อนี้
จ้า
น้องแต้วได้เลขมาแล้วบ่ครับฝันต่องวดแล้วบ่
ก็ฝาก FC นี่ล่ะก็ ได้อยู่
ได้อยู่
เลี้ยงได้ก็ได้แต่มื้อคืนพู้นล่ะเพราะว่าเพิ่นมาให้อีกแล้ว
บ่ ได้สามโต
ได้สามตัวเลย
แม่น
สู้มือจักโตหนึ่งแหน่ได้บ่ครับ
โอ้
<laughs>
อย่าเถอะ
อ่ะสู้
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยว
อ่ะ
FC สิ
อะไรครับผมสิสู้เบิ่งเด้อ
บ่ได้ดอก
ผมสิสู้เบิ่ง
สู้แบบใด
ขอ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 ชุดหลักสิบพอ
เออ
โอเคค่ะจั่งซี้
โอเคว่ะโอเคค่ะเออซ้ำเนี่ยสู้สู้ สู้สู้เออ
บ่แม่นสองเด้ FC บ่รู้ว่าโอเคค่ะ
สู้สู้ โอลี่สู้สู้
อ้าวจังไดก็รอเนาะ
อ่า
FC ก็
จ้า
โอเค
รอเนาะมื้อแต่มื้อบวงสรวงนี่ยังบ่ทันได้แน่นอนเนาะ
จ้าจ้าก็ขึ้นอยู่กับการปัจจัยของเรานี่ล่ะแต่ถามว่าเอ้าน้องแต้วถูกน้องแต้วเฮ็ดผู้เดียวถามว่าแต้วเฮ็ดผู้เดียวแต้วก็เฮ็ดได้แต่แต้วก็อยากแบบ
ยังบ่ทันได้กำหนด
บอกบุญ
อืม
บอกบุญต่อๆกันไป เนาะค่ะ ก็สิได้มีแบบ <laughs>
อืม
ก็สิได้สร้างน้ำทำบุญนำกันก็สิได้มีบุญร่วมกันแล้วก็ขอบคุณFC เนาะค่ะที่ ให้ค่าขนมน้องน
อืม
มน้องที่ว่าสิมาเลี้ยงช่วยกันนี่ล่ะ <laughs>
เอาแล้วสรุปมื้อนี้ก็บ่ทันมีแนวทางบ่ครับหรือจังไดครับ
บ่ค่ะก็ฝากบอกบุญนี่ล่ะค่ะให้รอก่อน
พิมพ์รอเนาะ ทั้งไหนก็หลักสิบทั้งไหนก็
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อยากโอเคจั่งใดดอกแต่ว่าสู้ๆเนี่ย
สู้ๆ
สู้ๆนะคะ
บอกเพิ่นจักตัวก่อนได้บ่
บ่ก็แบบเอาแบบมั่นใจ
กันอีเม
อ๋อนี่ติ
ก่อนแหม
เอา
อันสู้ๆนี่ติ
ลูกเสือได้นี่เคยลูกเสือได้จังซี่
โอ้เจ้
<laughs> ลูกเสือสำรองไงเนี่ย
เอา
อ้าว
เอาแบบมั่นใจก่อนเนาะค่ะคืองวดว่างหั้นล่ะไปก็คือว่าคันแต้วได้มาปึ๊บแต้วก็ฟ้าวบอกฟ้าวนี่ปึ๊บก็งวดนี้แต้วก็ขอเป็นให้เป็นว่า เอาเป็นมื้อวันที่ อั่น ที่แต้วไป เอากลองยาวไปให้เพิ่นแล้วแต้วก็สิปล่อยมื้อนั้นล่ะ
ก็คือมื้อนั้น
แม่นค่ะก็คือมื้อนั้น อั่น FC เพิ่นก็คันต้องการอยากได้เร็วก็มาร่วมทำบุญนำกัน
โอ้พี่น้อง
<laughs> มาร่วมทำบุญนำกันเด้อ
ใครอยากได้สองตัวสามตัวให้มาเมื่อนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
มารวม
อืม
ให้มาร่วมทำบุญนำกัน
เอาบอกพิกัดเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับบ้านปลาข้าวนะครับบ้าน เรือโบราณเรือที่เพิ่นขุดพ้อเนาะ
คันพี่น้อง FC นะครับถ้าจะจับพิกัดดาวเทียมเด้อครับถ้าจับที่บ้านป่าขาวนี้จะไม่ขึ้นดาวเทียมนะครับอยากให้จับพิกัดไปที่คำว่าสำนักสงฆ์บ้านป่าขาวนะครับคันจับพิกัดทางดาวเทียมเด้อพี่น้องแต่เพียงเขาว่าบ้านป่าขาวนี่เป็นหลายบ้านข้าวป่าแท้ๆเด้
อยู่ อ่า อืม หลายหลายบ้านปลาข้าวนี่มีหลายบ้าน
ครับเฮาต้องจับเฮาต้องพิมพ์คำว่าสำนักสงฆ์ บ้านป่าขาวอำเภอพุทธไทยสงฆ์ขึ้นเลยครับตะบุบขึ้นมาเลยครับพี่น้องตามนั้นเลยเร่งมาเลยครับ
<laughs>
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวแต้วก็สิฝากแบบเป็น add LINE ซะเด้อ FC หนูแบบว่าโทรศัพท์หนูเมื่อย คันโทรมามันเมื่อยเนาะแนวแม่มานคือว่าล่ะเอาเป็นทาง LINE ซะไอ้ให้ add LINE แต้วมาเด้อ หรือว่าคันท่านใดอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะเดี๋ยวสิเอาหมายเลขบัญชีเดี๋ยวแต้วสิขึ้นหมายเลขบัญชีให้เนาะค่ะร่วมทำบุญจ้างกลองยาวแล้วก็ นางรำนำกันเนาะค่ะแล้วก็เป็นโรงทานค่ะเดี๋ยวแต้วก็สิขึ้นเบอร์โทรแล้วก็หมายเลขบัญชีให้ค่ะ
อยู่หน้าจอนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ตามนั้นเลยเด้อท่านผู้ชมนะครับบอกง่ายก็คือว่า พี่น้องก็ต้องถ่ายเลยเด้นี่
ร้อยครับ
ถ่าแล้ว
โอ๊ยเลขว่าต้องออกเมื่อวานใจเย็นๆพี่น้องใช้เงินตัวนี้เอาไปใช้หนี้ใช้สินซะก่อนเราจั่งว่ากันใหม่
หลายมือละมั้ง
อืม ได้ข่าวว่าลางหม้องเพิ่นจ่ายเงินกันบ่ทันได้แล้วอยู่เดะ
<laughs> แม่นแม่น
เขาไปขึ้นเงินมันแล้วเพราะว่าอันต้องไปขึ้นอยู่ในเมืองพุ่นเนาะ
อืม แต่
แม่นแม่นแต่แต้วก็ยังไปขึ้นเงินบ่ทันได้แล้วเดะนี่เงินก็โอ๊ยมันหลายหม้องเดี๋ยวสิไปขึ้นเงินจังหวัดใดแหน่ <laughs>
<laughs>
เอ้าถามแน่น้องแต้วถ้ามันสิอันนี้แล้วเนี่ย
ขึ้นไว้หลายจังหวัด
ผู้
เอา
ผู้น้องแต้วเฮ็ดพิธีนี่หมานปานใดครับ
หมานไปเลยครับ
หมานปานใด
เอาของเขาเนาะ
เอา
เอาหลักใด
เป็นตัวเลข
เอาเข้า
บ่เป็นตัวเลขกลมก็ได้ครับเป็นตัวเลขขมุบขมับก็ได้เอ้า
เป็นหลักใดหลักใด
จักหลักครับ
จักรับครับ
สวัสดีครับ
อืม
จักหลักเนาะ
จักหลัก
เสียงเกินเลย
6หลัก5หลัก4หลัก3 หลัก
หก หกหลักขึ้น
หลัก ลักเอาหลักเจ็ดครึ่งซะ
โอ้เจ็ดครึ่ง้
โอ
โอ้เป็นจังได๋
<laughs>
คนสุรินทร์ทีวีเป็นจังได๋เจ็ดครึ่ง
หลักเจ็ดเนี่ยเจ็ดครึ่ง
เจ็ดเครื่อง
เจ็ดขึ้นนะเจ็ดขึ้น
เจ็ดขึ้น
หน่วยสิบร้อยพัน
นะ
ห่วย
หมื่น
บ่ธรรมดาเด้นี่
แสง แรงโอ้หลายเติบตัว
แรง
เออ
นี้โอ้
<laughs>
เจ๊แต้ว
<laughs>
อ่ะน้องแต้วพารวยนะครับสุดท้ายท้ายสุดคลิปนี้ก็คือว่าเนาะพี่น้อง
ครับ แตกแตกคือว่าแตก
แบบมันมั่นใจ
ล้านแตก
งานแมนครับ
อีหลี เอาตรงๆว่าล้านน่ะล่ะไปเออเอาตรงๆปานนี้ล่ะ
โอ้ให้
อืม
หลักล้าน
บายขี้มึงนะเป็นจังได๋คนหึมคน
เอ้มือนี่
โอ้นี่
ร้านแตกนะครับ
บ่ฮู้เลย
มือ
อืม <laughs> กินซอยจุ
ซอยจุแล้วเฮาเขาถือเป็นลาบจะได้กินซอยจุพี่น้อง เออมา
อย่าลืมนะ FC มาร่วมทำบุญนำกันเด้อค่ะแต้
เออ
ครับ
วสิขอย้ำแหน่มาร่วมทำบุญแต้วก็อยากให้มีแบบสะพานบุญ สะพานบุญจัก ท่านสองท่านก็ได้เนาะค่ะมาแบบเป็นอันนี้ให้แต้วแหน่
ให้น้องแต้วเฮ็ดลูกเสือให้ดูเลย
เป็นเจ้าภาพเนาะ
ก่อนที่จบคลิป
มาเป็นเจ้าภาพให้แต้วแหน่คันผู้ใดเป็นได้
อืม
มารับตัวเลขไปก่อนเลย
อื
อืม
ม
ห่วย
คนสุทีวีมา 200
ฮะ 200รับตัวเลขไปก่อนเนาะ
เอาตัวเลขตัว
ดับตัวเลขไป
เออ
มาไหนกับ
ก่อน
เอา
น้องแต้ว
รับเลย
น้องแต้ว
นี่ก็ทั้งหมดเลย
ถ้าไปเป็นเจ้าภาพกองยาว
เป็นเจ้าภาพกองยาวเป็นเจ้าภาพนางรำให้แต้วหรือเป็นเจ้าภาพโรงทานให้แต้ว
อืม อืม
มารับสามตัวไปก่อนเลยค่ะ
อืมเอาพิมพ์เข้ามาเด้อฝ่าพิมพ์เข้ามาฝ่าพิมพ์เข้ามา
สุดท้ายครับน้องแต้วครับเป็นสัญลักษณ์ลูกเสือให้เมืองจะน้อยนะครับ
พิมพ์เข้ามา
เออ
สัญลักษณ์ลูกเสือ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะลูกเสือแบบนี้ลูกเสือแบบนี้ครับ
เออลูกเสือลูกเสือสำรองลูกเสือสำรอง
ในลูกเสืออยู่สำรองมั้ย
จังสิวะจังสิวะ
นี่
โอเคอ่ะขอบคุณน้องแต้วหลายขอบคุณคร
ขอบคุณหลายๆครับน้อง
จ้า
ับ
แต้วที่แบ่งปันพี่น้องเขาพิมพ์ไหลพิมพ์รอเด้
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
อ
พิมพ์รอพิมพ์รอครับ
ครับ